ไปดีพี่น้อง เสียงเพลงดังเด้อพี่น้องเด้อเฮากะมาเฮือนบ่แฟนจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮากะไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะหลังหลังนี่เนาะพี่น้องเนาะ แม่จีด
เอาเกี้ยวเกี้ยวนะพี่น้องเด้อ
โดด แม่จีด
ผู้บ่าวเสื้อแดง
บ่ได้ยินบ่ได้ยินเพลงมันดังหลายแม่จีด ฟ้อนรำวงบ่มานี่ <laughs> ทีมงานทีมงานพอแอ <laughs> เตรียมห้องเพลงแมันบ่สิเตรียมตัวห้องเพลง
ฝากซองเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดีสบายดี
บ่าวสันคนหล่อเฮาพี่น้อง
ฝากซองในเด้อ
ฝากเซาะ
ซองอ่าบ่าวสันเล่าวใต้ภาษาไทยเด้อภาษาไทย
บ่าวสันลาวใต้ภาษาไทยเลยจ้ะพี่น้อง
ภาษาไทยฝากน้ำเลยฝากน้ำเลยเด้อ
ติดตามแล้วค่อยนะ <laughs> บ่แพน
ได้ฮอดแล้ว สบายดีพี่น้อง
เมื่อยบ่มื้อนี้ฮะ
เมื่อยก็สู้อดเอา
สู้สู้สุดยอด <laughs> บรรยากาศในงานนะพี่น้องเด้อ
ใส่วงดนตรี
ก็มาหลายอยู่พี่น้อง
ใจนี้
ทีมงานเรานี่สิใส่สีเหลืองหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งทีมงานนี่สิใส่สีเหลืองหมดเลย
ต้องนั้น
มากระโดด
ว่าไอ้สู่หาเงินหลายทาง กลางเว้นเฮ็ดงานแล่นอัง
วัด
ห้องลำหา
อ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อนมาอุ้ม
หวัง
มันแดดอ้อมไปก่อน ทีมงาน YouTube เขาที่ใส่สีเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ เสียงเพลงดังก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
อาชีพอายบ่มันคง
โอ๊ต
ลงลงเพลงบ่พอ
เอาหน้า
แจว
เอากันกินมีอาหารมีอบมีลาบเลยพี่น้องเด้อแล้วก็มีเบียร์มีสั่งสรรค์ เล็กๆน้อยๆเท้าเอ้ย
ฟังแล้ว ใจแผ่วน้ำตาไหล
น้องนิว นิว
หากินน้ำเสียงตู อายทนสู้
สาวก็มาได้พี่น้องน้องนิวก็มากัน
เพื่อหวังหาเงินแต่งงาน
วันนี้แม่น้อยก็สิพามาเบิ่งหลังบ้านแม่คอกแม่ครัวเด้อพี่น้องเขาเฮ็ด สาวนุกแล้วก็ ไข่เพื่อนใหม่สาวนุกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลัง คือว่าของน้ำเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เนาะแม่น้อยว่าหั่นเด้ งานงามไปตาอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยเหมาะเจาะพอดีเลยแม่น้อยว่า แม่ครัวเต็มอยู่ทางหลังบอกหลังบ้านพี่น้อง บริเวณรอบๆบ้าน นั่งเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายง่ายจากหม่องนั่นมามาอยู่หม่องนี่แหละพี่น้อง สีเหลืองมาเต็มหมดแถวนี่ เอานก บ่ได้ยินเลย มีแต่สีเหลืองเนาะทางนี้เนาะ เลี้ยวไปทางไหนก็สีเหลืองพี่น้อง เหลืองเป็นสี ง่ายเด้อพี่น้องเด้อง่าย หม่องนั่งมาพี่เลย มันแดดทางนั้นนะพี่น้อง เลยพากันย้ายมัดมองนอกมองนั่ง
หอบสองต่อหอบสองอาลุกลุกเด้อ
ได้เอาทีมงานเฮาม่วนนั่นแหละ สาวนอมเห็ด เฮ็ดอันนั้นให้น้องทองพี่น้อง ทอง เห็ดผมให้แน่ สบายดีพี่น้องลูก วันใหม่ เอ้าหน้าบูดเลยบัดนี้ <laughs> ใครเฮ็ดผมให้เจ้า ใครชู้จักบ่ สาวนอม น้องนิ่มก็สิออกเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ พากันออกเมื่อแล้วนะน้องนิ่มก็ สิออกเมื่อแล้ว ขอบใจหลายๆลูกโดยโดยลูกเอาโชคดีโชคดี ออกเมื่อแล้วจ้ะพี่น้อง เออ ฮะ เอานอมม่วนเลยพี่น้อง
เมาแล้ว โอ้
สาวดอนสาวดอนฮะ
ให้ที่มาบอกต้องคอยสิไปสอนยังหน่อย มวน เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า สบายดีพี่น้อง
เพลงลาวได้อยู่น้องเนาะ ได้บ่เพลงนี่ได้บ่ ได้บ่เพลงนี่ ได้เนาะ มันแดดเด้อพี่น้องเด้อไผก็หนีแดดเข้ามาอยู่ห่มๆหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไผก็หนีแดดมาเมิดมานั่งอยู่ห่มมักม่วงพี่ๆๆกัน ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ขึ้นเฮือนใหม่สาวนุกเบาแพนจ้าพี่น้องเขาเริ่มม่วนเริ่มเมาเด้อพี่น้องจ้า หมดเด้หมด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 มามา โอนโอนหมดนาง หมดเลยเอาเอาเอา
ซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอยเสียกินกล้วยและกินมันเป็นปีวันหัวสะได้อีกก็กินเป็นน้ำอันนี้มาซอยจักหน่อยที่ซอยอีก
สาวอ้นก็เล่นแต่อ้นนั่งเฮียงข้างกันเลยเนาะสองอ้นนี่เนาะอ้นน้อยอ้นใหญ่ <laughs> เฮียงข้างกันเลยเนาะว่ะ <laughs> นั่งเฮียงข้างกันเลยจ้ะพี่น้องนะ
เราเอาใจ ที่เราเราพอรู้ ไอ้มาข้างหน้าดูหมอคนสวย มาเป็นมาเพื่ออาจจะดี ที่นี้ไม่มีความหมายแม้ผู้ใจจะเป็นของดีของใจมันสูงที่เป็นคนที่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่าเต้าไปร้องตรงตรงตามไปละไปดำนาทำแผล อย่าลืมดูตาตาเสียไปได้คนไปแต่บางบ้างแผนมันอาจจะจู ไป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  หาเอาไม่น้ำตาแน่ ด้วยความ กินผู้เดียวเลย นี่นี่ผู้ซื้อนักดนตรีไว้นี่ จะทางหลายหลายเติบได้ดิ เอาเสื้อมาในโต๊ะในตาในวันซื้อน้ำกันพี่น้องมาเพลงใดในขอมาได้ อันนี้ก็ถือว่าทีมงานเจ้าดนตรีเฮาใส่เต็มที่ เนาะก็ถือว่า
ก็สิเมื่อกะทอดปลามากินเด้อพี่น้อง เป็นทอดปลาแล้วจ้ะพี่น้องไผก็อยากเมื่อแหละเมื่อยแหละ อันตู้กับ <laughs> อันไฟบ่พอเด้อพี่น้อง
มีกระต่ายน้อย
ตู้ไฟบ่พอเลยบ่แพนกำลังไปเอาตู้มา เออบ่แม่นกำลังไปเอาหม้อไฟมาแล้วจ้ะพี่น้อง อันสิพาไปเบิ่งกระต่ายน้อยพี่น้อง
มีสี่ตัว
น้องรุ้งถูก เพิ่นเรียกกับกระต่ายเดี๋ยวมาหาไปเบิ่งกัน นี่จะเป็นแค่ ใช่แหละ
เนี่ย
ถูกน้องลุง ไปหยอกกระต่าย
เอาใบมะม่วงได้ป้อน กินได้ใบมะม่วง
เฮ้ย น้องลุง ไป
กระต่ายเห็นแต่สองตัว
กระต่ายพี่น้อง อ้าท้อ
สบายดีนอน
สวัสดีที่นั่น
มา
อ่ะมันกัดนะ
อืม
น้องลุง
เอ้ยนัดมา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 มันเข้าช่องตัวผู้ใดนี่มามันเข้าสองตัวในกระดาษ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันมีลาย
กระต่าย อยากเด้ออยากเด้อ อยากได้ อ่า น่ารักน้องลุงอย่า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 เห็นมัน
นี่ ขาวเด้สีดำอยู่พี่เอ๋ยนะ
นี่ เด็กน้อยเพิ่นเบิ่งกระต่ายเด้อจ้าพี่น้อง
เด้สีดำสีดำกับสีขาวมันอยู่ใน
ทองอย่าเห็นมันหล่ะ
กระต่ายกระต่ายกระต่ายอดีพัดบงพัดบง
กระต่าย นี่นี่นี่กินผักบงบ่
มันมีจอมได้มันมัน
อ่าค่ะอะไรอ่า
มันคือมีลายแห่เวยนัด
น้องลุง น้องลุงป่อนกระต่ายด้วยพี่น้อง อ่าเธอ กินบงกินบง
เพื่อนตัวดำก็ขอหยุดมากินอยู่หัว
วันนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัททีเคสเนี่ยเด้อจ้าเอ้ยน้องนัทพวันแม่น้อยจ้าบ๊ายบาย